วันนี้เอาหางเข้ามา service ครับผมอัดจาระบีนะ ถึงวันที่หรือสติกเกอร์ที่หมดอายุแล้วนะครับ ช่างในบริษัทก็จะเอาหางเข้ามาทำการ service อัดนู่นอัดนี่แล้วก็เช็คสภาพนะครับ ตั้งบงตั้งเบรกนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าเครื่องมือช่างที่ช่างใช้นะ เป็นของส่วนตัวของช่างนะ ช่างทำงานให้บริษัทของบางอย่างก็เป็นของบริษัทที่เบิกมานะครับ แต่ช่างจะมีกล่องเครื่องมือแล้วก็เซ็ตเครื่องมือเป็นของตัวเองนะ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่าราคาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อาจจะไม่ลงรายละเอียดมากแต่ผมเท่าที่ผมทำถามช่างนะ อย่างเช่นกล่องเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชม ของหลาย ๆ อย่างพวกนี้ก็คือเป็นของบริษัทนะครับ เอ่ออยากได้อะไรช่างก็บอกทางบริษัทนะฮะ แล้วเขาก็จะสั่งมานะครับ เนี่ยเครื่องพวกนี้อัดลมเข้าที่กล่องน้ำมันเครื่องก็บีบเข้าไปเก็บไว้ในถังนะครับ นี่กล่องเครื่องมือช่างเป็นของยี่ห้อ Snap On ทุกคน ตัวใหญ่นี้นะครับ ประมาณ สองแสนกว่าบาท ตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท กล่องเครื่องมืออย่างเดียวนะครับ ไม่รวมเครื่องมือนะ เฉพาะ สอง กล่องนี้นะครับของ Snap On อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสอง นะครับ กล่องอย่างเดียวนะ แล้วก็ช่างเนี่ยผมรู้ว่าเขามีเครื่องสแกนของรถบรรทุกครับ ตัวนั้นประมาณ สองแสนกว่าบาทนะทุกคน โหช่างล็อกไว้นะ ผมเปิดไม่ได้ เป็น scan tool นะครับ ช่างบอกว่าตัวมัน เจ็ดพันห้าร้อย นะ หรือประมาณ สองแสนกว่าบาท เฉพาะเครื่องมือเนี่ยทุกคนที่อยู่ในในลังของช่างนี้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าเหรียญนะ หรือประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาท หนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านสามนะครับ เฉพาะ เครื่องมือช่างนะทุกคนคือแพงมาก นี่อย่างตัวนี้ฮะ Milwaukee ครับนี่ เป็นแบบไร้สายนะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นกว่าบาทมั้งครับเนี่ย เป็นตัวถอดแบบไร้สาย ตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมาใหม่นะทุกคนนี่ เป็นแบบ jack stand นะครับสำหรับเอ่อลิฟต์ของที่มีหางอยู่ในเอ่อที่มีสินค้าอยู่ในหางนะครับสำหรับยกหนักๆเพิ่งสั่งเข้ามาใหม่สองตัว นี่เป็นบล็อกลมแบบเป็นลมนะครับ แต่ช่างไม่ค่อยใช้หรอก ช่างจะใช้แต่อีตัวไร้สาย นี่ก็เป็น เครื่องเชื่อมครับ ไม่รู้แบบไหนมั่งผมก็ไม่รู้เรื่องนะดีวอห้องนี้ก็เป็นห้องสินค้านะครับ สำรองของไว้เปลี่ยนให้รถของบริษัทนะครับ ก็จะมีการเช็คของอยู่ตลอดนะครับ Inventory เช็คของในสต็อก อันไหนเอาออกเอาเข้าสั่งไงเท่าไหร่ก็จะมีรายการอยู่ในระบบหมดนะครับ จะเบิกหรือหยิบอะไรก็ต้อง ทำการคีย์เข้าคอมนะครับผม เนี่ยวากี้ล้วนครับ อย่างรถคันไหนต้องการ service หรือหางใครมีปัญหาอะไรบอกไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวช่างก็จะมาจดไว้นะว่าหางหมายเลขที่เท่าไหร่หัวหมายเลขเท่าไหร่ต้องการอะไรนะ เนี่ย ต้อง service อะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรวันที่เท่าไหร่ก็จะทำการ ทำตารางแผนนะครับคันไหนวันไหนเอาคันไหนเข้าอะไรเงี้ยครับ หางไหนรับ load วันไหนว่างกี่โมงกี่โมงเงี้ยเขาช่างก็จะรู้หมดนะคีย์เข้าคอม ก็จะรู้ว่าควรซ่อมมาไหนก่อน พัดลมที่เห็นนี่ก็ <laughs> Big Ass Fan ทุกคน ใส่เอ่อน้ำเข้าไปนะครับก็หน้าร้อนก็จะเย็นนะ ก็จะมีน้ำ ช่วยได้เยอะเลยหน้าร้อนทุกคน เสียบน้ำเข้า นี่ก็เป็นเจ้า ที หกแปดศูนย์ นะครับ เจ้าของคนนี้มีรถสองคันครับผม แล้วก็มีคนขับมาขับ เป็นของตัวเองนะครับ ชื่อบริษัทว่า Flat Wallet หรือกระเป๋าแบนนะครับ บริษัทกระเป๋าแบน Operate by Dogstring ก็คือเอามาวิ่งร่วมกับบริษัทนี้นะครับ ก็เป็นทำคล้ายๆผมครับ เป็นรถ owner เอามาวิ่งร่วม เอามาเป็นบริษัทร่วม นี่เขารอล้างแท้งอยู่ครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Cummins นะครับ อืม ใส่บังโคลนเออแน่นปักเลยข้างหลังดูเลย อัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมด อันนี้เป็นกองของปั๊มลมครับ กันสิ่งสกปรกเข้า เชิดท่อข้างหลังนะครับคันนี้ อันนี้ช่างกำลังไล่หาสายไฟอยู่นะทุกคน ฝั่งขวาติดครับ แต่ฝั่งซ้ายไม่ติด นี่ล้อใหม่ ยางใหม่ทุกคน มิชลิน ยางหน้าครับ คู่หน้านี่ยางเดียวเนี่ยถ้าซื้อคู่หน้านี่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทหกหมื่นครับ มิชลิน บริษัทเขาสั่งมาไว้เงี้ยแล้วก็รถคันไหนยางต่ำหรืออะไรเขาก็เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเบ้าเลยนะครับ เปลี่ยนกระทะเลย ไขเข้าไขออกจบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาล้อเก่าไปใส่ยางใหม่มา ส่วนของหางก็ มิชลินล้วนครับ นี่ Super Single นะฮะ ยางบริษัทนี้จะไม่ใช้เป็นแบบ ใส่ดอกใหม่นะครับ จะใช้เป็น virgin หรือยางใหม่ ตลอดนะครับ จะไม่เอาไป ทำเส้นทำดอกใหม่ เส้นนี้ก็ หน้ากว้างเอ่อสี่สี่ห้าครับ ทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า Super Single เส้นหนึ่งน่าจะสี่ห้าหมื่นอยู่ครับ หน้ากว้าง วันนี้ช่างในบริษัทบอกผมว่ามีรถคันหนึ่งครับ โหลดงานผิดครับ ก็คือเขามอบหมายตู้ที่ล้างรอไว้แล้วนะ เป็นตู้สองแปดสี่อีกอีกอันหนึ่งเป็นตู้ หนึ่งหกสองหรืออะไรสักอย่างครับ แล้วเขาได้รับมอบหมายเป็นอีกตู้หนึ่งแต่คนขับ รับตู้ผิดไปนะครับ ซึ่งตู้เป็นตู้สะอาดทั้งคู่ แต่อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ประจำของแป้งอย่างโดยเฉพาะครับ เพราะว่าลูกค้าที่นั่นให้ใช้ตู้เดิมตลอดนะครับ ในการที่จะลากแป้ง ตอนนี้เขาลากเขาเอาตู้ผิดไปครับ ไปรับเกลือ แล้วทางลูกค้าก็ไม่เช็คเหมือนกันครับ โหลดเกลือให้ จนคนขับขับออกไปถึงแคนซัสซิตี้หรือประมาณ สามร้อย กว่ากิโลครับ ทางบริษัทถึงเพิ่งรู้ครับ เลยแจ้งไป ตอนนี้เขาจะต้องเอาเกลือโหลดนั้นกลับมานะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เอ่อ ผมก็ถามว่า <coughs> แล้วตู้ที่ว่ารับเกลือไปแล้วนะเอาไปส่งลูกค้าเลยไม่ได้เหรอ บริษัทบอกไม่ได้ครับ เพราะว่าตู้เป็น dedicate ก็คือห้ามมีสินค้าอื่นปนเปื้อนอ่ะ ห้ามยุ่งอ่ะ ก็คือลากอันไหนก็คืออันนั้นเลย นี่คือผลที่บางทีบริษัทต้องมีการวางแผนตลอดนะทุกคน ตู้ไหนใครควรลากอะไรนะครับ ไปบางสถานที่ต้องการตู้เฉพาะบางยี่ห้อ เพราะว่ามีผลเรื่องความสูงครับ เวลาถอยหลังเข้าไปอาจจะชนหลังคาได้ เขาก็จะระบุมาว่าให้ใช้ตู้ซีรีส์นี้ถึงซีรีส์นี้โดยเฉพาะอย่างเดียวอะไรเงี้ย อ่า เนี่ยเขาก็จะวางแผนว่าอย่างเงี้ย ตู้ไหนไปไหน อ่า ตู้หมายเลขนี้จะออกกี่โมง คนล้างแท้งก็จะมีรับข้อมูลนะว่าควรล้างตู้ไหนก่อน มีนัดกี่โมงกี่โมงกี่โมง เขาก็จะเรียงตารางครับ เขาก็จะรู้อยู่ อย่างผม จะเข้ามารับงานให้มารับตู้หมายเลขนี้อย่างเงี้ย คนที่นี่จะรู้แหละครับ คนล้างแท้งจะเอาตู้เข้าไปล้างรอไว้ละ แล้วก็มาจอดรอให้เรา เขาจะรู้ตลอดครับ ระบบเขาจะโคกันหมด ใครรับตู้ไหนวิ่งโหลดไหนกี่โมงกี่ยาม ก็จะมีการจัดการระบบ วางแผนหมดครับ ทุกฝ่ายก็จะ ดูคอมของตัวเองนะ ก็จะรู้ว่า ควรทำอะไรอันไหนก่อน ใครจะมารับอะไรจะเอาไปโหลดอะไรเขาจะรู้หมดนะครับ อย่างเรื่องของคนล้างแท้งช่างก็รู้นะ เพราะว่าเขาจะรับคอมข้อมูลงานเหมือนกันนะครับ เหมือนทุกฝ่ายจะเห็นหมดครับ อย่างผมจะวิ่งเข้ามาเงี้ยผมบางทีผมยังไม่นี่เลยเขารู้แล้วอยู่มารับตู้หมายเลขนี้ใช่ไหมบอกใช่อะไรเงี้ยเขาก็ รู้แล้วว่าเราจะมารับอะไร นี่ฮะช่างก็เอา หางนะครับ อันไหนชำรุดก็เขียนบอกครับ ช่างเอาเข้ามาเปลี่ยนตัวใหม่ ตอนนี้ช่างกำลังเอา ขึ้นไปทำอะไรไม่รู้ข้างบนครับ ที่นี่เวลาจะขึ้นแท้งข้างบนนะไม่ว่าพนักงานล้างแท้งหรือช่างนะครับ จะต้องใช้เอ่อ ไอตัวยึด ติดไว้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ในอู่จะมีกล้องนะครับ เจ้าของบริษัทสามารถดูได้ตลอดนะ เป็นนโยบายนะครับ ห้ามขึ้นโดยไม่ใช้สลิง แล้วก็พนักงานก็ อย่างคนขับอย่างพวกผมก็ ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ แค่แอบก็ได้แหละแต่ว่าถ้าเขาเห็นก็ไม่ไม่ไม่ควรครับ เพราะว่าเรื่องประกงประกันครับ เขาบังคับให้ใช้เพื่อความ safety โอ้พัดลมนี่เย็นสบายจริงทุกคน ดูดิ เสียบน้ำเข้าไป เย็นฉ่ำเลยครับ สำหรับหน้าร้อน น้ำก็จะวิ่งเงี้ยทุกคนข้างหลัง ตอนนี้ผมก็กำลัง เอ่อ ตากให้แห้งนะครับ เปิดปั๊มลมเมื่อกี้ไล่เฉพาะไอ้ท่อเล็กๆอย่างเดียวให้น้ำออกไป เพราะมันเป็นแอ่งเป็นเนินอย่างนี้นะ น้ำอาจจะขังได้ หลังจากนั้นก็ปล่อยครับ ถ้าอากาศร้อนๆอุ่นๆก็ ถ้าฝนไม่ตกนะ ก็เปิดฝาไว้เงี้ย แล้วก็ โกกให้แห้งครับ เดี๋ยวหลังจากนั้น จะมาอัดแรงดันเข้าแล้วไล่น้ำออกอีกทีนึงครับ พอเสร็จแล้วเขาก็จะทำความสะอาดเบ้าข้างหลังนะ เป่าเช็คว่าไม่มีฝุ่นอะไรหลงเหลือนะครับ make sure ว่าสะอาดแล้วเขาจะเอาแปรงไม่รู้มาขัดปัดเงา หลังจากนั้นก็จะล็อกรหัสครับ ล็อกซีล แล้วก็เอาไปรับงานครับผม โอเคครับทุกคน ขอตัว